หนังสือนี้มีมากมายหลายชนิด นำดวงจิต เริงรื่นชื่นสดใส ให้ความรู้สำเริงบันเทิงใจ ฉันจึงใฝ่ใจสมานอ่านทุกวัน มีวิชาหลายอย่างต่างจำพวก ล้วนสะดวกค้นได้ให้สุขสันต์ วิชาการสรรมาสารพัน ชั่วชีวันฉันอ่านได้ไม่เบื่อเลย บทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ห้องสมุดประชาชนอำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งทับหนึ่ง หมู่ที่ เก้า ตำบลสะเดา อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ บริหารงานโดยนางจินตนาทิกโทก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพลับพลาชัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอพลับพลาชัย มุ่งพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนา โดยมีการเชื่อมโยงกิจกรรมที่หลากหลายอย่างมีคุณภาพ และทั่วถึง ซึ่งห้องสมุดประชาชนอำเภอพลับพลาชัย กำหนดนโยบายวิสัยทัศน์ในการดำเนินงาน โดยยึดหลักนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Lalida marksan นะคะ เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอพลับพลาชัยค่ะ ค่ะมีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย พร้อมให้บริการแก่ทุกคนค่ะ
ห้องสมุดประชาชนอำเภอพลับพลาชัย ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอพลับพลาชัย ทั้งในและนอกสถานที่ โดยดำเนินกิจกรรมร่วมกับครูกศน.ตำบล โรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านหนังสือชุมชน รถโมบายเคลื่อนที่ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมจิ๊กซอว์พาเพลิน กิจกรรม เซียมซีอีโมจิสุภาษิตไทย กิจกรรมเกมบิงโก กิจกรรมสร้างสุขสนุกกับนิทาน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสารานุกรมสำหรับเยาวชนไทย ห้องสมุดประชาชนอำเภอพลับพลาชัย ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอพลับพลาชัย ภายใต้แนวคิดคำว่า Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต
หนูคุณครูมาจากโรงเรียนใดคะ มาจากที่ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะตัวย่อตัวย่อที่ครูมามาจากอะไร